อันนี้นะคะ นี่ เป็นเตา นี่นะครับ แกะให้ดูกันเลย นี่นะคะ เป็นเตาบาร์บีคิวหรือว่าเตาหมูกระทะนะคะ เป็นยี่ห้อ Nutrigrill แกะดูเลย ดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง อุ๊บ นี่นะคะ สิ่งที่เราได้มา อุ้ย <laughs> ขอข้ามฝั่งนี้ นี่นะคะ เป็นหน้าตาของเตา อุ้ยใหญ่อยู่นะ ก็ ความกว้างนะคะ น่าจะประมาณสิบสองนิ้วกว่าๆนะ หนึ่งไม้บรรทัดก็ประมาณสิบสองนิ้วเนอะ ก็เกือบก็สิบสองนิ้วแหละประมาณนี้นะคะ ใหญ่อยู่นะคะ ไม่เล็กเลย ส่วนตัวที่สำหรับเอาไว้ทอดตรงกลางนี้นะคะ ไว้ย่างอะนะ ประมาณ แปดจุดห้า นิ้วนะคะ แปดจุดห้า ก็ใหญ่เลย โอเค ทีนี้มาดู เออรู้สึกผิวมันจะเป็นแบบ เทฟลอนหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะคะ ก็คือไม่ติดกระทะอะ ย่าง ย่างแล้วแบบไม่ติดกระทะ นี่นะคะ จะเงาเงาแบบนี้เลย ด้านหน้านี่ก็จะเป็นเทฟลอนนะคะ เงาเงาแบบนี้ไม่ติดกระทะนะคะ ดีงาม ใหญ่มากเลยนะเนี่ย ใหญ่กำลังดีแหละ ด้านหลังนะคะ นี่ก็จะเป็นขดลวดนำไฟฟ้านี่นะคะ แล้วก็ปลั๊กเสียบก็อยู่ตรงนี้ นะ เดี๋ยวมาดูส่วนถัดไปนี่ อุปกรณ์ที่เราได้มาอันนี้ก็จะเป็นที่คีบนะคะ อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้เป็น แกะให้ดู เอา แกะบ่ได้กะ โอเค แปรงสำหรับทำความสะอาดนะคะ เอาไว้สำหรับทำความสะอาด แล้วก็มีปลั๊ก โอเค ก็อุปกรณ์ไม่เยอะนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ง่ายๆ body มันสวยอะชอบสี ชอบสีสันมันสวยดี แล้วก็อุปกรณ์มันไม่เยอะนะคะ ถอดล้างง่าย ถอดทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็ถ้าจะใช้งานก็ไม่น่าจะยุ่งยากอะไร คงจะเสียบปลั๊กแล้วก็ ใช้ได้เลย โอเค เดี๋ยว โอเค ตรงปลั๊กนี้นะคะ ตรงปลั๊กนี้มันก็มีปรับอุณหภูมิได้นะคะ นะคะ ปรับอุณหภูมิสูงต่ำได้นะคะ แบบนี้ แล้วเขาก็ให้คู่มือมาด้วยนี่ นะคะ คู่มือที่จะทำอาหาร จะทำแบบไหนก็ดูในคู่มือนี้ได้เลยนะคะ ใครอยากจะเป็นทานแบบสาย healthy หน่อยก็ใช้ เอ่อทำพวกผักพวกผลไม้อะไรเยอะๆพวกนี้นะคะ แบบนี้ ดูแล้วหน้าตาน่าทานมากเลย เดี๋ยวเราจะลองใช้วันนี้เลยโอ้โหเห่อะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ให้ดูกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เป็นเฉพาะกิจนะ ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ วันนี้มีเนื้อมีไก่มีเบคอนมีตับนะคะ ขอแนะนำนิดนึง วันนี้เราใช้ซอสบาร์บีคิวตัวนี้นะคะ อร่อยมากๆ ทานกับหมูกระทะ แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ใครที่หาซื้อได้นะคะ ตัวนี้อร่อยที่สุดเลย ถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆก็อันใหญ่ของพันท้ายก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำสต๊อกเราก็จะใช้เป็นซุปไก่แล้วกันนะคะ จะได้ไม่ต้องทำน้ำซุป ไปกินกันเลย
There's the rice.
Is fire gonna come up?
เอาไรไว้ตรงนู้น
Is fire gonna come up, Mom?
No.
ไฟเออร์อะไรล่ะ
Can I put it up, Mom?
So far, so good.
อืม
So far,
Keep, I don't think this gonna be
Cord's not bad.
this gonna be spoon for mom.
But Clay!
Who's who's the beer for?
Mom,
Clay did that.
Oh, Mom.
mom this.
Oh, okay.
Clay did that.
It has to be.
Clay grabbed the small spoon.
Yeah.
What? I don't want to.
คิดไปเอา butter มานิดนึง
Oh my god.
เอา butter มาหน่อยลูก
What's butter? So just uh, so it doesn't stick, or
Yeah, but I think this should be okay, kind of non-stick already.
oh, really? Oh, okay.
Yeah. อ่ะเดี๋ยวจัดการเลย เอา beef
Can I try too?
ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีนะคะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันลื่นมากเลยนะคะ หมูหรือว่าเนื้อสัตว์มันจะชอบแบบสไลด์ออกมา มันไหลลงไปอะค่ะ มันจะลื่นหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวรอทอดไปสักพักหนึ่งก่อน
No.
ย่างไปสักพัก
That piece looks done there.
Oh wait, it's a fire.
ถูกใจและอร่อยมากๆเลยค่ะ
Ah, yeah. Warm up your fingers.
ใครสนใจ
No,
ก็ไปหาซื้อดูนะคะ
that's still oil.
Yeah.
สั่งได้นะ
Just put your hands over.
Oh.
ขอกินให้หมดก่อน
It still feels nice.
อ่า มาดูวิธีทำความสะอาดนะคะ มันจะลื่นๆหน่อยตอนที่เราย่างใหม่ๆนะ พอย่างๆไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีไอ้คราบแห้งๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ แบบเนี้ย มันก็จะติดอยู่ที่กระทะ บางทีมันก็ติดอยู่ที่หมูของเราอะเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียนะคะ คิดว่าเป็นข้อเสียของมันนะ เพราะนั้นหลังๆเวลาเราทานเราก็ต้มเอานะคะ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสอะไรมันก็เอ่อดีนะคะ เป็นคุณภาพดีเลย เพราะว่ามันใหญ่ดี แต่ว่าอาจจะลื่นๆหน่อยนะคะ ใช้แรกๆ โอเค เรามาลองทำความสะอาดดูนะคะอ๋อ เขาก็ให้ตัวนี้มานะคะ โอเค รู้สึกว่าใช้ตัวนั้นแล้วมันกระเด็น รู้สึกว่าใช้ตัวนั้นแล้วมันกระเด้งกระเด็นนะคะ เราก็จะใช้ฟองน้ำของเรานี่แหละ เราถนัด ก็ทำความสะอาดเอาอย่าเอาด้านที่เป็นแข็งนะคะ เอาด้านอ่อน ก็ทำความสะอาดง่าย เพราะว่าเป็นเทฟลอนนะคะ ก็อย่าให้ตรงนี้เปียกน้ำแล้วกันนะ แล้วก็ใช้น้ำร้อนเข้าไว้ จะพยายามไม่ให้เปียก นี่ โอเค เดี๋ยวจะทำต่ออีกหน่อยนะคะ นี่นะ ก็ออกง่ายนะคะ คราบเคิบอะไรนี่แค่เอามือถูๆมันก็หลุดแล้วนะคะ เพราะนั้นวิธีทำการทำความสะอาดมันก็ง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากเห็นไหมคราบดำๆที่ติดมันก็หลุดออกมานะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้เสร็จนะคะ ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ รุ่นนี้ ถ้าใครชอบนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามก่อนฝากกด subscribe ด้วยนะ ไปก่อนจ้า